สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ kankrao-hom Chanel ได้เลยนะครับ
ไม่ได้ครับ ก็ ให้โอกาสมาสองสามปีนะครับ ในการ ทำคันนาไถปรับนะครับ ก็เจ้าของที่ดินติดกันก็ไม่ยอมทำสักทีนะครับ ก็เลย ทำเองดีกว่านะครับ นี่ฮะนี่คือ เขตที่ดินจริงนะฮะ อย่างเมื่อเช้าที่ผมให้ดูก็คือจะหว่านล้ำเข้ามาตลอดนะครับ ก็เลย จัดการซะเลยนะครับ เพื่อให้มันถูกต้องครับ ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไถ เข้ามาเรื่อยนะครับ ก็จะไถคืบหน้าเข้ามาเรื่อย ก็จะทำคันนาในที่ดินตัวเองนี่แหละฮะ ไม่อะไรมาก โทรเรียกมาเลยครับ บอกว่าว่าวันนี้ผม ขอรัดคิวยอมเสียเวลานะครับ ยอม เสีย ค่าดำเนินการให้นะครับ <coughs> เพราะไม่งั้นก็จะไม่จบครับ เอาแค่นี้ฮะ เอาแค่นี้ ส่วนเขต อื่นค่อยว่ากันนะครับ ก็กำชับว่าไม่ให้ล้ำเข้ามาในที่ดินเขานะครับ ให้คันนาอยู่ในเขตที่ดินผมเลยนะครับ ตามนี้นะ ตามหลักที่ปักไว้ก่อนหน้านี้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือทำ คันนาเก่าให้เรียบนะครับ แล้วก็มา ทำคันนาใหม่ที่นี่นะครับทำเล็กๆครับ ไม่ต้องทำเยอะนะครับ เพราะว่า ผมไม่ทำนาอยู่แล้วครับ จัดครับ ไม่จัดไม่จบครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลูกใหม่ครับ ก่อนหน้านี้ก็ปลูกไว้แล้วนะครับ ด้วยหวังว่า เจ้าของที่นาแปลงนี้จะทำคันนาบ้างนะครับ เพราะเขาทำนานะครับ ส่วนผมไม่ได้ทำนานะครับ แต่ในเมื่อเจ้าของที่นาไม่ทำผมก็ทำซะเลยครับ จะได้จบๆไป เดี๋ยวให้ดูผลงานนะครับ เอาแค่นี้พอครับ ให้คันแดนอยู่ในเขตที่ดินผมก็พอ นะครับ ส่วนอื่นไม่รุกล้ำนะครับ นี่ผมเสียหายไม่น้อยนะครับเนี่ยทั้งทั้งต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ก่อนนี่ผมก็ ให้ดันลงได้เลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ เดี๋ยวปลูกใหม่วันนี้เลยครับ เอาพอเป็นคันกับพ่อหน่อยเด้อ เอาพอเป็นคันนาครับ ไม่ต้องเอาหลาย ก็ใกล้แล้วครับ คือพยายามพยายามผลัก ดินมาให้อยู่ในเขตที่ดินตัวเองมากที่สุดนะครับ ไม่ให้ ล้ำไปเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าสักหน่อยก็เดี๋ยวเขาปีหน้าก็ไถ ไถมาอีกนะครับ ไถนาก็จะค่อยๆล้ำมาอีกนะครับก็ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ทำครับไม่ทำไม่จบนะครับไม่ทำไม่จบนะครับ ทำเสร็จก็จะ ปลูกต้นไม้แถวนี้ไปเลยนะครับ ก็เอาคนที่ฝีมือดีที่สุดในหมู่บ้านมาทำนะครับ แบบเร่งด่วนนะครับในราคาพิเศษนะครับ พิเศษใส่ไข่ลูกชิ้นตีนไก่หมูยอนะครับ ไม่ใช่พิเศษราคาถูกนะครับ
นั่นกกนั่นไงนั่นกกกกย่าง
ระหว่างที่ปรับตรงโน้นนะครับก็ ทางนี้ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ
กกย่างนี่มันถึงที่ติดกับบ่สูงผมปลูกตรงแนวนี่
เออ
หน้าต่ำ
เดี๋ยวเป็นยังก็เป็นยังก็ต้องเฮ็ดกันแท้ตัวนี้
อ่า
เป็นยังก็ต้องเฮ็ดกันแท้เขา
เออนี่ร้านยันบาปยังวะ
แม่นบ่
เออ
เออ คันแท้ในนาเฮาเนาะคันสิปาดที่มือซื้อก็ย่านบาปเนาะ
บาป เพียงน้ำนี่จะเข้านี่บาปนี่
เออ นะครับ ก็
บ่เป็นเขาให้เนาะ
ก็น้องชายผมบอกงี้นะครับ เอ่อตรงกันเลยครับตรงกันเพราะว่า เอ่อที่นี่คือแม่โพสพนะครับ ท่านให้คุณประโยชน์กับเราเยอะแยะนะครับถ้าเราจะปาดคันนาทิ้งเฉยๆเนี่ย แล้วไม่ทำอะไรก็ ก็จะเป็นบาปเป็นกรรมนะครับก็เลย ทำคันนา กั้นน้ำให้เลยนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ส่วนจุดนี้ไปก็จะเอารถไถ ทำร่องไปเฉยๆครับทำร่องไป ให้เป็นแนวนะครับ
เที่ยออกว่าการนั่นห่างมันหลายอยู่
ให้นี่เป็น มิมนะครับ
จะสงวนเหรอ
มิมเนี่ยบอกว่าเขา หาเขาบ่กินในพื้นเขามาก็เอากินเนาะ
แม่นคนอื่น
ถึงมันจะอยู่ในดินเขาก็สร้างนะครับ นี่เป็นมิม ที่อยู่ในที่ผมนะครับ
ว่าเอาเข้าไว้เบิ่งอื่นบ่ไว้
ผมอาจ ถ้าอยู่ที่บ้านผมจะไม่ไม่ทำอะไรนะครับ แต่นี่ต้องต้องเอาไว้ครับเพราะว่าเอ้ยแต่นี่ต้องกินนะครับเพราะว่าไม่งั้นคนอื่นก็จะมากินนะครับ
เอาเอาเอาไปไว้สวนสิล่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าผมจะพยายามให้คันดิน อยู่ในที่ดินของผมมากที่สุดนะครับ ก็จะให้ ล้ำไปนิดเดียวนะครับ ก็ไม่ได้ให้ล้ำนะครับหมายถึงว่าดินมันหล่นไปนะครับแต่เชื่อว่า เดี๋ยวปีหน้านะครับเขาก็จะ ไถล้ำไปอีกนิดนึงแน่นอนครับ ผมก็ได้พื้นที่ปลูกป่าเพิ่มขึ้นมาอีก เล็กน้อยนะครับ นี่คือมุมตามแนวเชือกนะครับ ไม่รุกล้ำที่ดินใครครับ เอาตามแนวเขตที่สุดครับ อย่างที่บอกครับเพราะว่า ที่ดินแปลงนี้หว่านข้าวนะครับ มีแม่โพสพอยู่แล้วก็เลย ทำคันนาให้ครับ ถ้าเป็นฤดูแล้งนี่ผม ปาดคันนาเอาเฉยๆก็พอแล้วนะครับผมไม่ทำนะ เพราะผมไม่ได้ทำนาอยู่แล้วครับ ตรงนี้นะครับไม่ทำนา ส่วนตรงโน้นทำครับ คลิปนี้ผมขอถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าผมทำคันนาอยู่ในเขตที่ดินของผมนะครับ ดูได้จาก ลีลาวดีต้นนี้นะครับ
โอ้ยมันก็เลี้ยวอีกแล้วมันแท้เฮ็ดให้เขาเจ้า
ฮะ
เฮ็ดให้เขาเจ้ามันก็เลี้ยวเขาเจ้าอีกแล้ว
เออกับยังว่าแม่พ่อศพเด้
เขาเจ้าก็บ่เฮ็ดแล้ว
เออกับแม่พ่อศพแม่พ่อศพ เออ เดี๋ยวสิเป็นบาปเป็นกรรม
เออแม่นอยู่
แต่ว่าตัวตัวต้องเป็นพยานเด้ว่าคันแท้นาอยู่ในเขตแดนเฮามันบ่
แม่น
คันคันแท้นาอยู่ในเขตเฮามันบ่
แม่นเสียเขาอยู่ฟังนี่
เออเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ล้ำเนาะ
มาไล่มาพี่ แม่นแม่น
เออบ่ได้บ่ได้เฮาเฮาสิบ่ล้อมหัวเฮาสิถือว่าคันแท้นาอยู่ในเขตเฮา แต่ว่าเขาก็สิเขาสิไถเขาไถป่าที่เขาล่ะ
ปกติ
บ่ล้อมดอกล้อมมันก็ต้องล้อมพี่ล้อมอยู่ใน นอกคันแท้นาพี่
เออ
คันล้อมแต่เฮาบ่ล้อมดอก
อันล้อมมันก็ล้อมอยู่แดนอยู่แล้วมันจังแล้ว
เออเออ
อันมาล้อมอยู่นี้ก็บ่แล้วแล้ว
บ่แล้วเออ
ต้องเอา
เฮาบ่ล้อมดอกบ่ล้อมเอาเข้าซ้ำนี่ล่ะ
ของเฮานี่มันลาดออกไปหมดเลยเด้เนาะ
แม่นซื้อยาวฮอดทางเลย ดินพวกนี้เดี๋ยวธรรมชาติก็จะรังสรรค์เขาเองนะครับ ก็ปล่อยให้เขาไปอย่างนี้นะฮะ ส่วนคันนาทางด้านนี้ ลักลัก ลัก ลักลัก ให้เขาปาดก่อนสิได้ปลูกเลยนี่ โอเคโอเค ส่วนคันนาด้านนี้ก็ทำให้เลยนะครับ ด้วยบารมีของพระแม่โพสพนะครับ ผมก็เลยทำให้นะครับ ไหนๆได้ทำแล้ว ก็ทำยาวเลยครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่เฮ็ดอันเฮ็ดหน้าเฮ็ดรถไถมานี่ เห็นเจ้าของหน้าที่กันใจดีปะนี่วะ
ฮะ
ฮะ
เพิ่นเจ้า มองไปเฮ็ดมาหั่นบ่
เออ
ก็ ส่วนมากก็ มันเป็นจันจ้อจ้อจันนะอัน
เขาปั่นกันแท้แนวไหน
บ้าน ห่วยกันว่าแดนก็หนีโดดแล้วบ่บ่ได้เฮ็ดแนวนี้ดอก
<laughs>
บ่ได้เอาไว้ฟังนี่ได้
เห็นวะ
แดนก็อยู่ไป ตามกลางนี่แหละ
เออ
อยู่ทางไหนทางนี้เนาะค่ะ
เออนี่นี่แดนอยู่ทั้งเฮาบ่ได้นี่
เออแดนทั้งเฮาอยู่บ่ต
เออ ประธานนั้นเขาก็สิไถมา
ถ้า ถ้ากันเขาก็ไถมา ถ้าเบิ่งบัดเราล้อมคันคันเขาล้อมก่อนเฮาสิละละ
เออบ่ให้ล้อมบ่ให้ล้อมเพราะว่าเฮาต้องล้อมล้อมในแดนเขา
คันคันเขาล้อมกันอยู่หม่องเขาปลูก
เออบ่ได้บ่ได้บ่ได้เฮาต้องล้อมพุ่น
มันมันบ่ไกลบ่เฮาปลูกอย่างเงี้ย
เฮาต้องล้อมพุ่น
เฮาปลูกอย่างนี้บ่ไกล
เรียบร้อยครับจ่าย จ่ายค่าถงค่าไถเรียบร้อยละ ค่าแรงพวกตัว มือบ้าไปก่อนเพราะว่าให้รถสมหมดแล้ว
เอาเลขคนเสียไปว่าจะได้
<laughs> โอ้ย เมียมามาจังซี่ล่ะเมียมามันยากแนวล่ะ
เออ
ก็ปลูกไปนะครับ
เมียเมียบ่มานำ
ปลูกไป
เมียบ่มานำถือมาบ่หลายบ่ได้
สวยๆนะครับปลูกให้สวยๆนะครับ อันนี้เหลือไป ทางยางก็ได้จอย เออเอาเหลือไปทางให้เขาเจ้าเที่ยว เอาบุญน้ำกัน เออ
ยายพูดมาพูดมาข้าวเดียว
ก็
แม่นบ่
เฮ็ดคันแท้แน่หน้าในดินเจ้าของก็เลย ปลูกใส่ตีนคู่ไว้ซื่อล่ะเนาะ เออ อย่างน้อยเขาเจ้าก็บ่กล้าไถลำเข้ามาแล้ววะ เออ ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ปลูกเสร็จก็คงจะ
จบแล้ว
กลับบ้านกัน
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่อง Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปของของ Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ.